สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าคนที่มีเส้นวาสนาแล้วทำไมไม่รวยนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่มีเส้นวาสนาในมือก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เราก็มีเส้นวาสนาทำไมเราถึงไม่รวยล่ะอ่า เหตุผลก็คือนะครับเส้นวาสนาของคุณสมบูรณ์ดีไหมมีเส้นต่างๆเข้ามาส่งเสริมให้มันมีคุณภาพมากขึ้นมีอิทธิพลที่ดีขึ้นหรือเปล่า อ่า พูดอย่างนี้ยังอาจจะไม่เข้าใจครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันอ่าจุดแรกเลยก็คือเส้นวาสนาเนี่ย จะหมายถึงการงานการเงินการดำเนินชีวิตของเจ้าของมือนะ ซึ่งถ้าใครมีเส้นวาสนาที่สวยหรือคมชัดนะครับ ก็คือ เส้นวาสนาที่คมชัดลึกสวยเลยเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้บอกว่ารวยนะแต่บอกว่าจะมีเงินกินเงินใช้สามารถทำมาหาเลี้ยงตัวเองได้นะครับ นอกจากนี้ ถ้าหากเส้นของคุณสวยคมชัดลึกแล้วเนี่ยอันนี้แค่หากินเลี้ยงตัวเองได้นะอ่ามีเงินกินใช้ ไม่ลำบากแต่ว่าทำงานเหนื่อยก็อาจจะเรื่องธรรมดา จุดต่อไปก็คือ เหตุผลที่คุณยังไม่รวยอ่าเหตุผลที่ยังไม่รวยคืออะไร คุณมีเส้นมาตัดหรือเปล่าไม่ว่าจะเส้นอะไรก็ช่างถ้ามันมาตัดในลักษณะนี้นะครับ ก็จะส่งส่งผลให้การงานการเงินที่เคยดีเนี่ยหยุดชะงักเนาะแทนที่จะแบบเดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยมีจังหวะต้องพักก่อนแล้วค่อยเดินต่อพักก่อนค่อยเดินต่อตามจังหวะเส้นที่มาตัดนะครับอันนี้จุดหนึ่ง จุดที่สองนะครับ ถ้าเกิดมีเครื่องหมายร้ายมาสัมผัสล่ะ อย่างเช่น เครื่องหมายดอกจันมาทับเลย โอ้แสดงว่าการเงินจะต้องมีปัญหาการงานจะต้องมีปัญหาแล้วก็มีค่อนข้างรุนแรงด้วย ลักษณะนี้ โดยเฉพาะนะเมื่อยิ่งจุดอายุมาถึงเนี่ยก็จะยิ่งหนักหนาสาหัสเลย หรือ ถ้ามีเกาะเกิดขึ้นนะครับเกาะบนเส้นวาสนานะอันนี้คือยกตัวอย่างถ้าเกิดที่โคนเส้นเลยเนี่ย ลักษณะเนี้ย คุณก็จะกลายเป็นคนที่ทำงานใหญ่ไม่ได้ คุณจะทำได้แค่หากินหาเลี้ยงพอมีกินมีใช้ สมมุติว่าคุณมีโปรเจกต์มีงานอยากจะทำงานใหญ่ๆโตๆรีบทำรีบรวยรีบเลิกอ่าอะไรประมาณนั้น ก็จะเกิดอุปสรรคปัญหาเข้ามาส่งผลให้การงานที่คุณตั้งใจจะทำให้สำเร็จหรือพัฒนาไปอ่ะ เกิดอุปสรรคปัญหาใหญ่โตเลยไม่สามารถทำสำเร็จได้ง่ายๆ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ นอกจากเครื่องหมายไม่ดีเส้นตัดแล้วก็ยังมีเกาะเนาะ จุดต่อไปนะครับถ้าเกิดมันมี เครื่องหมายต่างๆอีกอ่ะถ้ามีเกาะเงี้ย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ่า อันนี้ อันนี้ก็ดีนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยหมายถึงความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในช่วงอายุนั้นๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ยบริเวณเนี้ย โซนพื้นที่อังคารพื้นที่ลาภอังคารเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นช่วงชีวิตที่ค่อนข้างเหนื่อยลำบาก ถึงคุณจะ หาเงินได้เยอะทำงานจะรุ่งเรืองแต่คุณก็มีความเหนื่อยความลำบากเข้ามาร่วมด้วยอะไรพวกนี้ก็จะมา เหมือนบั่นทอนเนาะบั่นทอนทำให้เราเหนื่อยเราท้ออะไรพวกนี้อีกส่วนหนึ่ง นอกจากนี้นะครับยังมีเส้นเนาะเส้นที่มีความหมายเสียหายก็คือ เส้นสมมุตินะครับมีเส้นมาเชื่อมไปตกช่องหมด ช่องผิดหวังนะ เมื่อตกช่องผิดหวังแล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวเข้ามานะครับอย่างเช่นถ้าเราจะทำงานงานหนึ่งมีโปรเจกต์มีแผนการอะไรเรียบร้อย แล้วก็ลงมือทำทำไปเรื่อยๆ จนถึงเป้าหมายที่เรากำหนดแล้วครับ มันก็จะไม่ได้ตามที่เราคาดคิดหรือวางแผนไว้ ลักษณะนี้เป็นต้น หรือ ถ้าเกิดมีเส้นไปตกช่อง หมดเปลืองอ่า หาเงินมาได้เท่าไหร่แทนที่จะเหลือเก็บเยอะๆมันก็เหลือเก็บนิดเดียวเพราะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่าย เหมือนอุดรอยรั่วไม่ได้มันจำเป็นหาได้เยอะแค่ไหนมันก็ไหลออกหมดลักษณะเนี้ย เนี่ยครับอันนี้ก็คือตัวอย่างครับว่าเหตุผลที่ใครมีเส้นวาสนาแล้วทำไมไม่รวยเพราะว่าเส้นวาสนาของคุณไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะมีเครื่องหมายไม่ดีหรือว่า สิ่งไม่ดีมาสัมผัสกับเส้นวาสนารวมถึง เส้นวาสนาที่อาจจะไม่สมบูรณ์ไม่ชัดเจนอะไรพวกนี้ก็ส่งผลให้คนที่มีเส้นวาสนาแล้วไม่รวยได้เช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะจบแล้วนะครับโดยสรุปนะครับเหตุผลที่คนมีเส้นวาสนาแล้วไม่รวยเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็คือเส้นวาสนาไม่สวยสมบูรณ์แบบ ก็คือ อาจจะมีความไม่ชัดอาจจะมีความเบลออาจจะมีเกาะอาจจะมีเครื่องหมายไม่ดีอาจจะมีเส้นไปตกช่องเสียหายช่องผิดหวังช่องหมดเปลืองต่างๆเหล่านี้ครับ มันส่งผลให้เส้นวาสนา มีพลังไม่ดีเนาะ แล้วก็ไม่สามารถผลักดันให้เจ้าของมือรวยได้นะครับถึงแม้จะรวยได้นะครับ แต่มันก็ต้องเหนื่อยจะต้องยากจะต้องลำบากกว่าคนที่มีเส้นวาสนาที่ดีสมบูรณ์ อ่า โอเคสำหรับวันนี้ก็จบนะครับเกี่ยวกับเรื่องมีเส้นวาสนาแล้วไม่รวยเนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลายมือหัตถศาสตร์เนี่ยอยากพูดคุยกันก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาตอบให้สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ